แม้ว่าการเลือกตั้งในตุรกีจะเป็นเพียงการเลือกตั้งระดับท้องถิ่นแต่ผลการเลือกตั้งมันส่งแรงกระเพื่อมต่อรัฐบาลไม่น้อยนะครับหลังจากพรรค AKP ภายใต้การนำของประธานาธิบดีเรเซปไทยิปเออร์ดวนพ่ายแพ้ในการเลือกตั้งเป็นครั้งแรกในรอบ 21 ปี
Unutma ki kimseyi, hele öğrencileri, yeni yurtlar yine. Fatih Sultan Mehmet'ten İstanbul emanettir, Atatürk'ün izindir. 100. Yılı geçti.
กลุ่มผู้สนับสนุนเอเครม อิมาโมกลูจากพรรค Republican People หรือ CHP เฉลิมฉลองชัยชนะในนครอิสตันบูลหลังจากอิมาโมกลูได้คะแนนไปครองร้อยละ 50.92 ทิ้งห่างคู่แข่งจากพรรครัฐบาล AKP ประมาณร้อยละ 10 นะครับเปิดทางไปสู่การนั่งเก้าอี้นายกเทศมนตรีนครอิสตันบูลเป็นสมัยที่ 2 และถือเป็นชัยชนะครั้งสำคัญของพรรค CHP
Emir verir, talimat verir. Bir kişi talimat vermez. Yöneticiler milletten talimat alır. Bir kişinin vesayet dönemi bugün itibariyle bitmiştir. Bitmiştir. Cumhuriyet ve demokrasi bugün itibariyle tam yol ileri demiştir.
Ankara güveniyor Mansur'a, o Ankara
Böyle. Muhteşemsiniz. Harikasınız.
ขณะที่บรรยากาศในกรุงอังการาก็เต็มไปด้วยผู้สนับสนุนพรรค CHP จำนวนมากนะครับหลังจากผู้แทนของพรรคคว้าชัยชนะเป็นสมัยที่ 2 เช่นกันโดยผู้แทนจากพรรคการเมืองฝ่ายค้านยังสามารถกวาดชัยชนะในการเลือกตั้งนายกเทศมนตรีในอีก 9 เมืองใหญ่ทั่วประเทศด้วย
Ediyorum buraya.
ด้านชาวเคิร์ดหลายร้อยคนในเมืองทางตะวันออกเฉียงใต้ของตุรกีร่วมกันร้องเพลงและเต้นรำบนท้องถนนเพื่อเฉลิมฉลองชัยชนะของพรรค DEM เป็นพรรคการเมืองที่มีขนาดใหญ่เป็นอันดับที่ 3 ในการเมืองตุรกีนะครับมีสสอยู่ในสภาประมาณ10%และมีจุดยืนสนับสนุนชาวเคิร์ด ขณะที่พรรครัฐบาลประสบความพ่ายแพ้เป็นครั้งแรกในรอบ 21 ปีเนื่องจากประชาชนเริ่มรู้สึกไม่พอใจต่อการแก้ปัญหาเศรษฐกิจหลังจากตุรกีเคยเผชิญกับอัตราเงินเฟ้อพุ่งสูงถึง67%จนสะเทือนต่อเสถียรภาพของรัฐบาลภายใต้การนำของประธานาธิบดีเรเซปไทยิปเออร์ดวน แม้ว่าการเลือกตั้งเมื่อวานนี้เป็นเพียงการเลือกตั้งระดับท้องถิ่นแต่ก็สะท้อนให้เห็นถึงแนวโน้มของการเลือกตั้งระดับชาตินัดต่อไปในอีก 4 ปีข้างหน้าได้เป็นอย่างดีประชาชนเองก็คาดหวังถึงการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองนะครับหลังจากพรรคฝ่ายค้านคว้าชัยชนะอย่างท่วมท้นเป็นประวัติการณ์
15 senedir mevcut hükümete oy veren biriydim. Dün geçen seçimde biz de, dünkü seçimde biz de vermedik. Malum ekonomik şartlar olsun, yerine getirilmeyen <laughs> sözler olsun.
Çok mutluyum. Çok geç kalınmış bir zafer bu ama olsun. Yine buna da şükür diyelim. Sonuçta 22 yıldır çok başarısız bir iktidar var ve insanlar artık doğru yolu bulduğunu düşünüyorum.
ด้านประธานาธิบดีตุรกีระบุว่าการเลือกตั้งในครั้งนี้เป็นจุดเปลี่ยน เนื่องจากผลการเลือกตั้งช่วยส่งเสียงสะท้อนของชาวตุรกีมาถึงนักการเมือง โดยพรรคจะวิเคราะห์และวิจารณ์ตัวเองอย่างเปิดกว้างตรงไปตรงมาเพื่อหาเหตุผลที่
31 Mart
พ่ายแพ้การเลือกตั้งในระดับท้องถิ่นทั่วประเทศ
bizim için 14-28 Mayıs seçim zaferimizden bizim için bir bitiş değil, aslında bir dönüm noktasıdır. 31 Mart mahalli idareler seçimlerinde de Türk milleti yine sandığı vesile kılarak mesajlarını siyasetçilere ulaştırmış.
ชัยชนะของอิมาโมกลูในการเลือกตั้งนายกเทศมนตรีนครอิสตันบูลมีนัยสำคัญต่อการเมืองระดับชาติในอีก 4 ปีข้างหน้าเป็นอย่างมากนะครับเพราะอะไร เพราะนครอิสตันบูลขึ้นแท่นเมืองขนาดใหญ่ที่สุดของประเทศมีประชากรอาศัยอยู่ไม่ต่ำกว่า 16 ล้านคนทำให้พื้นที่บริเวณนี้เป็นจุดยุทธศาสตร์ของการแข่งขันทางการเมืองครับอิมาโมกลูจึงถูกมองว่าจะก้าวขึ้นมาเป็นประธานาธิบดีตุรกีคนใหม่ท่ามกลางความหวังในการแยกศาสนากับการเมืองออกจากกันและนี่คือเรื่องราวของเขาครับ
การคว้าชัยชนะอย่างท่วมท้นในการเลือกตั้งนายกเทศมนตรีทำให้อนาคตของเอเครม อิมาโมกูถูกจับตามองในฐานะตัวเต็งผู้สมัครชิงเก้าอี้ประธานาธิบดีในปี 2028 เอเครม อิมาโมกลูเกิดที่จังหวัดแทรบซอน ริมชายฝั่งทะเลดำทางตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศ เขาจบการศึกษาด้านบริหารธุรกิจจากมหาวิทยาลัยอิสตันบูลในปี 1994 ก่อนที่จะเข้าร่วมพรรค CHP ในปี 2008 และไต่เต้าในการเมืองระดับท้องถิ่นมาเรื่อยๆ จนคว้าเก้าอี้นายกเทศมนตรีอิสตันบูลมาครองในปี 2019 ถือเป็นความพ่ายแพ้ครั้งใหญ่ที่สุดในรอบกว่า 20 ปีของพรรครัฐบาล อิมาโมกลูถูกศาลตัดสินจำคุกเป็นเวลา 2 ปี 7 เดือน ในข้อหาหมิ่นประมาทเจ้าหน้าที่รัฐ หลังจากคว้าชัยชนะในการเลือกตั้งท้องถิ่น และนั่งเก้าอี้นายกเทศมนตรีอิสตันบูลสมัยแรก แม้คดีความดังกล่าวยังอยู่ในกระบวนการอุทธรณ์แต่คำพิพากษาอาจนำไปสู่การสกัดอนาคตทางการเมือง ท่ามกลางความพยายามของประธานาธิบดีเรเซปไทยิปเออร์ดวนในการรื้อฟื้นอิทธิพลของศาสนาอิสลามในสังคมและการใช้อำนาจปราบปรามผู้เห็นต่างทางการเมือง อิมาโมกลูจึงกลายเป็นความหวังของประชาชนจำนวนไม่น้อย ในการแยกศาสนาออกจากการเมืองและการสร้างประชาธิปไตยของตุรกีให้เข้มแข็งมากขึ้นในอนาคต แม้ว่าอิมาโมกลูกับเออร์ดวนจะมีแนวคิดแตกต่างกันแต่ทั้งสองคนมีภูมิหลังที่คล้ายกันในบางมิติ ทั้งความชื่นชอบในกีฬาฟุตบอลการเผชิญหน้ากับคดีความและการนั่งเก้าอี้นายกเทศมนตรีอิสตันบูล
ขณะที่ผู้เชี่ยวชาญด้านการเมืองในภูมิภาคตะวันออกกลางก็มองว่าพรรครัฐบาลของเออร์ดวนยังพอจะมีเวลาในการแก้ปัญหาเศรษฐกิจภายในประเทศอยู่ครับ
การเลือกตั้ง ที่จะมีขึ้นในระดับประเทศเนี่ยนะมันยังใช้เวลาอีกหลายปีนั่นก็คือปี 2028 นะครับดังนั้นไม่ว่าจะเป็นพรรครัฐบาลในปัจจุบันเนี่ยก็ยังมีเวลานะครับที่จะหันกลับมาแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจภายในประเทศของตัวเองนะฮะยังมีเวลาที่จะทำอะไรได้อีก มากมายนะครับแล้วที่ผ่านมาเนี่ยเออร์โดกันก็ เขาเรียกว่าชนะนะครับอย่าง หวุดหวิดมาได้หลายครั้งนะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ ครั้งหน้านะฮะอาจจะเป็นโจทย์ใหญ่สำหรับเขานะครับส่วนพรรค CHP นะที่ชนะการเลือกตั้งในระดับท้องถิ่นได้ที่นั่งจำนวนมากเนี่ยก็ยังมีเวลาอีกหลายปีที่จะขับเคลื่อนนะฮะให้เกิดผลงานที่เป็นรูปธรรมเพื่อนำมา ขยายผลสู้ศึกในการเลือกตั้งนะครับที่จะเกิดขึ้นในปี 2028